ต้องเอากองมาเปลี่ยน
จะได้กลับบ้านไหม
ครับกลับคน
ฮะ
ต้องไปเอาอะไรมาลอง
สวัสดีครับยามเย็นครับผม ดูช่างเก่งรื้ออะไรแล้ว
ดำ เนี่ย
กองตอนนี้
ดำเลยนะ ตอนเทตรงนู้นนะดำปีเลย กองดำหมดแล้ว
มันเข้าระบบแล้วเหรอ
มันดูดไม่ทันอ่ะน้ำมันอ่ะ ได้ก็ให้เปลี่ยนกอง เอาน้ำมาราดหน่อย โฟวินนะใช้ได้หมดแล้ว
โมโฟวินใช้ได้แล้วพี่
เป็นอย่างไปทำอย่าง
ฮะ
เป็นอย่างนึงไปทำอีกอย่าง
ทำไมอ่ะ
ก็มันเขาบอกว่าวิ่งดับอย่างเดียวแต่ไปทำโฟวิน
<laughs> โควินมันก็เป็น
โอ้
ก็ใช้ได้แล้ว
มันเป็นโควินด้วย
ใช้ได้แล้ว
ไปได้แล้วเหลือแต่อันนี้ไอ้ที่มันวิ่งไปแล้วมันวูบวูบอ่ะ
เหลือเครื่อง คือมันฟ้องว่าระบบน้ำมันอ่ะรั่วภายในอ่ะ
อ๋อ
แต่อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้เพราะมันดูดเข้าไม่ทัน
อ๋อ
กินกับน้ำมันไม่สะอาด
ดับผีเลย
ลองแล้วบอกพี่
แล้วแค่ขยับปุ๊บก็วูบเลย
วูบเลย อืม
หลักๆสามอย่างเนี่ย
กรองไม่เคยเปลี่ยนหรอมั้งนี่
ใช่
นั่นน่ะเลย
ข้างนอกมันดูเหมือนใหม่
ใช้อย่างเดียวเลย
ใช้อย่างเดียว
โอ
ก็เว้ลาไปก็ไปจอดทิ้งไว้ที่ศูนย์
ไม่ พี่อย่างเงี้ยมันไม่ดีหรอกถ้าเราปล่อยจนกองมันเป็นแบบเนี้ย มันจะนู่นอ่ะหมดเลย
มันรวนไปถึงระบบ
ครับ ทีนี้มันไม่มีอะไรกองแล้วกองเนี่ยแหละมันจะเปื่อยวิ่งเข้าไปอุด พวกเศษกองที่มันเปื่อยอ่ะ
ครับ
วิ่งเข้าไปอุดตามระบบ
เทอร์โบเดิมไหมพี่นี่ อู้ ทำไมมันทนเนี่ย
โอ้ทนดิรถพวกนี้ นะ พอแล้วนี่
ไม่มีรั่วเลยเนาะ โอ้ สายแว่น
แน่นไหม
สายแว่นสายแว่น จบทุกคัน ช่างเก่งบอกรับจบทุกคันครับ เจ๊ถามหรือยังยางนะ
ไม่เห็นเขาตอบมาเลย
มีผ้าไหม
ไป เดี๋ยว
อ้าวมีใครจะให้ดูอีกไหมแถวนี้ ฮะ
ขับเข้าไปเก็บแล้ว
ไม่หายใช่ไหม
ไม่หายมันระบบมันรั่วภายใน
อืม
ต้องไปซื้อกองทีนี้กองมันติด
นะ น่าจะเกิดจากน้ำมันนี่แหละน้ำมันสกปรกกองตันแล้วอ่ะ กองตันแล้วก็ น่าจะมีเศษสกปรกไปปนอ่ะ
อืม แบบนี้ต้องรื้อใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวผมไม่เอาของที่บ้านมาเอามาเทส ถ้ามันรู้ว่าตัวไหนมันเป็นตัวไหนก็คือซ่อมตัวนั้นเลย เนี่ยแค่ขยับถอยหลังเดินหน้าเด้งแค่ถอยหลังนี่ก็เด้งแล้ว
เด้งอะไร มันขึ้นรูปเครื่องบ่
ตัวเนี้ยมันจะขึ้นโค้ดรหัสเดียวมันจะไม่ฟ้องมันจะไม่บอกเลยว่าอะไรเสีย
โอ้
P0089 เลย ฟ้องว่าระบบรั่วแค่นั้นแหละ
ในตัวไหนมัน
ตอนนี้มัน พอตอนเนี้ยเครื่องรูปเครื่องมันไม่โชว์ใช่ไหม
ครับ
พอเราขยับปุ๊บเนี่ย มันจะเด้งเลย
อันนี้คือเครื่อง
ฟาโล
ภาษาอังกฤษ
เนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยคือฟูเลยเนี่ย มันระบบน้ำมันมันมีปัญหา
อ๋อ
เราลบอย่างเงี้ยมันก็ออก พอเราลบปุ๊บมันก็หล่อออกไปปุ๊บเดี๋ยวมันก็เด้งใหม่อันนี้ไม่มีโค้ดแล้ว
อ่า
เดี๋ยวลองขยับรถเนี่ยแค่ขยับรถเอง ขยับรถมันก็ฟ้องแล้ว
เห็นไหม
ขอเวลาสักครู่ถ้ามันไม่เด้งก็อาจจะกองโซล่าลูกเดียวแหละ
อ๋อ
จะลองขยับลงให้
เก่งมากเลยช่างเก่ง ป้ายรถคันนี้ออกป้ายแดงเลยวะเจ๊
ป้ายแดงเลย
โอ้กี่ปีแล้ว
ออก 20 ปีนี้อ่ะ
โอ้
ออกตั้งแต่44อ่ะปลาย
ขายไหม
ขายธรรมดา
ฮะ
แต่แกได้อยู่นะ
อ๋อ
ใช้ จบจบจบกัน
100,000
<laughs> เอาไปซ่อมเอาใช่ไหม
ฮะ
เอาไปซ่อมเอาใช่ไหม
ครับ
เราแค่จะได้อะไรลุยแค่สายลุยลุยไปงานเนี่ย
ฮะ
มันต้องเอาไว้ใช้อ่ะ ใช้คันอื่นไม่ถูกใจเท่าคันนี้
บอ
คันนี้อะลุยได้ทุกที่อ่ะลุยแบบ ไอ้สี่ประตูอีซูนั้นใช้ไม่ได้เรื่องหรอก สู้อันนี้ไม่ได้เบาด้วย
สี่ประตูไหน
อีซูอะที่เท่าแก่ใช้อ่ะ
อ๋อ
แกใช้ไอ้สี่ประตูนั่นแหละ แต่สู้อันนี้ไม่ได้
กินน้ำมันเครื่องยังนี่
ไม่เคยกินน้ำมันเครื่องรถคันนี้ไม่มีควันขาวด้วย
บอ
ไม่เคยมีควันขาว
อ๋อ สะดุดไปมั่งนี่ ตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่นี่
ก็ผ่อนเอาเนาะ ดาวไปแสนกว่าบาทก็ผ่อนตั้ง4 ปีอ่ะสมัยนั้นอ่ะ
ได้ไหม
เด้งแล้ว
ขึ้นแล้ว อ๋อขึ้นรูปเครื่องแล้วนะ
พอขึ้นปุ๊บเราก็ <coughs> ดู
มาคืนไหม ตัวนี้เหรอ
ใช่
ฟองตัวนี้เหรอ
ใช่อันนี้คือระบบน้ำมันทั้งระบบอ่ะ
อ๋อ
มันจะไม่บอกเลยว่าตัวไหนเสีย
อ๋อ
ดู
แบบนี้ต้องทำยังไง
ก็ ต้องเอาของอ่ะมาลอง พอเรารู้ว่าตัวไหนก็เปลี่ยนซ่อมเฉพาะตรงนั้นเห็นไหมมันดับเอง
เอ้า มันตัดเองเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องแรงดันน้ำมันอ่ะ
เฮีย
ใช่อาจจะเป็นSCV วาล์วเสียก็ได้รางเสียก็ได้แล้วก็หัวฉีดก็ได้
อ่า
ว่าเราดูตารางแล้วมันคุมการดูดไม่ได้
ครับ
หลักๆเลยก็จะเป็น SCV วาล์ว
อ๋อมันดับเองเลย
จากนี้ตอนขับไปก็ดับ
โอ้ไม่ได้หรอกเจ๊ ซ่อมหมดเยอะ
ขับ ขับขับไปก็ดับ
เจ๊
ใช่
ซ่อมหมดเยอะขายไป100,000พอพี่
<laughs>
ฮะ100,000พอซื้อไหม
ยางใหม่สี่เส้นเลยนะพี่กิม
นี่นะ
เพิ่งเปลี่ยนยางใหม่ไปสี่เส้นเลยเนี่ย
โอ้ เท่าไหร่อย่างนี่
แม็กซิสสี่เส้น10,000 กว่าบาท เพิ่งเปลี่ยนตอนช่วง ไม่กี่เดือนนี้เอง
อืม ผมชอบผมนิยมรถเก่าไง นิยมรถมือสอง
เปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะรางเสีย
ราง
รางเขามันเร็ว
รางของมันเร็ว
ใช่
โอ้
ยางก็หลายพันละเกือบหมื่นแล้วโอ้ อันนี้ยางไข่ยาง
ของมือสองมัน บางทีมันก็ต้องมาดูอ่ะต้องว่าซ่อมได้ไหมแค่นั้น
อันนี้ยาง
เพราะอาการเนี่ยถ้าถอยหลังแล้วมันเด้งอ่ะถอยหลังหรือว่าเดินหน้าแป๊บเดียวพอล้อมันเริ่มขยับปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งปุ๊บขึ้นมาเลย
ก็เนี่ยสาเหตุนี่แหละที่ว่าไปแป๊บเดียวมันก็ดับ
อืม
มันเป็นตัวเนี้ย จะอยู่ข้างเครื่อง
อืมอืม
อันนี้มันจะเป็นท่อนยาวๆอ่ะอยู่ข้างเครื่อง มองไม่เห็นหรอก
เป็นไฟฟ้าติ
ใช่ แต่ต้อง
ของมันเร็ว
เนี่ยไปที่บ้านนะมันมีอยู่ <laughs> ผมไม่ได้พกมาหรอก
รอบหน้าก็จัดมาเลย
ก็นั่นแหละเดี๋ยว ก่อนจะไปทำเครื่องให้เข้าไปที่บ้านเกิดก็เดี๋ยวจะแวะที่นี่ก่อน
แวะนี่ก่อน
อืม อันนี้ก็กลับไปเก็บของก็ รืนก็กลับมาคืนเลย
อืมอืมเร็วเปล่า
<laughs>
เคลียร์งานที่อู่หมดแล้วบ่
นะ
หมดแล้วบ่
มันมีเหลืออยู่คันหนึ่งอะไว้คันนั้นนะฮอนด้าเกียร์ไม่เปลี่ยน
โอ้
เอาของออก
รื้อวันเดียวเสร็จไหมนี่
ฮะ
เสร็จไหม ถ้ามีของ
อ๋อมีของก็เสร็จ
อ๋อ
แต่ถ้า ถ้าจะทำร้านปั๊มดีเซลก็ต้องที่ว่าเข้าเมืองใช่ไหม
เนาะร้านปั๊มก็มีแต่เมืองนั่นแหละ
ใช่
ครับ
พวกนั้นมันจะถ้าร้านที่ทำคอมเร็วโดยตรงมันจะรู้เลยว่าเป็นอะไร ไม่ใช่ร้านที่แบบว่าจับขายนะ
เนาะ
พวกนั้นจะงมไปเรื่อย
อืม
อย่างเราไม่มีเครื่อง test อ่ะอย่างเราอยู่กรุงเทพแล้วก็มาทำรถอย่างเงี้ย ไกลมันไม่มีอะไรมา test มันดูได้แค่ในตารางเครื่องไอ้สแกนเฉย
ครับ อ่า
เปอร์เซ็นต์จะมีสองอย่างตัวเนี้ย SCV เนี่ยมันก็จะดับบ้างไม่ดับบ้าง
XCV ไอ้ตูด
เออตูด
ตูดปั๊มนะ
อ่า
ของผมเคยเป็น
ใช่ แต่อันนี้ไม่ใช่อย่างนี้
ครับ ฮะ
ไอ้นั่นมันจะสตาร์ทไม่ติด
ดีแม็กผมอ่ะขับไปวูบดับเลย
เออแต่อันนี้อันเนี้ยอาการเนี้ยส่วนมากอ่ะถ้าไม่หัวฉีดก็รางอ่ะมีปัญหา
ผมเปลี่ยนแล้ว อ๋อ
พอออกตัวเนี่ยพอไมค์มันเริ่มกระดิกขึ้นเนี่ยปุ๊บมันเด้งปุ๊บเลย
อ๋อ
จะเป็นเงี้ย
นี่ครับ
แต่ถ้าเป็นพวกวีโก้มันจะไม่เป็น
ได้ความรู้ได้ความรู้
เช็คปั๊มมาหมื่นกว่าบาทนะเพิ่งเช็คมาเนี่ย
นั่นแหละต้องรู้ว่าเช็คมานานแค่ไหน
เนี่ยภายในปีนี้แหละ
ปั๊มดีเซลนะ
เช็คมา
ใช่
ปั๊มหรือว่าหัวฉีดแค่นั้นนะ
ตอนนี้โฟวินใช้ได้เหรอพี่
ไ
ไอ้ที่ว่ามันตัดเป็นเพราะอะไรเจ๊ที่ถอดออกนี่
มันถอยไม่ได้เดินเดินไม่ได้เพราะว่า
มันล็อก
มันล็อกมันล็อกเลยไงคือมันขยับ
มันล็อก พี่ว่าที่ว่าช็อตไฟเบรกอะพี่
ก็ผมถอยออกมาจากนู่นนะถอยมาได้
เหรอ
<laughs>
เออก็ใส่เกียร์ถอยถอยมาผมก็ไม่เห็นใน ตอนแรกเราก็นึกว่าเพลาหน้าเดี๋ยวก็ถอดอันนี้ก็ถอดอันหลังออกแสดงว่าเราขับถอยออกมาล้อหน้า
อ๋อ ครับ
ถ้าเรารู้เลยว่าถ้ามันยังเกาะสี่ล้ออยู่อะ มันจะกระชากเลยออกตัว เวลาเลี้ยวมันจะหนืดมันจะติด
อืม อืม
ล้อมันจะเลี้ยวได้ไม่เยอะ
ครับ
ถ้ามันเป็นยังเป็นขับสี่อยู่อะ
อืม
ก็มันถอยไม่ได้ไงแกถึงได้ถอดออกไงมันถอย
ยังขับเกียร์ high เหมือนกันอ่ะ four แบบสี่ล้อเลยมันก็ดึง
ครับ
เวลาเราเลี้ยวอะไรอ่ะแบบเลี้ยวมุมแคบๆอ่ะแบบยูเทิร์นเงี้ยมันจะดึงมันจะเลี้ยวได้นิดเดียว
อ๋อ
รถมัน500,000กว่าโลแต่เพราะว่าบางคันอ่ะเจอ600,000 700,000มันยังไม่เป็นไรเลยนะ
อืม
600,000โลอ่ะยังไม่เป็นไรนะ
ขึ้นอยู่กับเราเปลี่ยนกองแหละดูแลกองใช่ไหม
ถ้าระบบน้ำมันสะอาด ใช่ อันนี้น้ำมันมันสกปรกมากเลยเนี่ยมันพาให้รถมี
อ่า
เพิ่งมาเริ่มมีปัญหาตอนใช้B10อะที่เห็น
ปัญหา
โอเคครับ
เชื่อไหม
นี่ได้ความรู้ครับได้ความรู้
รถB10ดำเร็วนะ
เดี๋ยวช่างเก่งไปเอาอุปกรณ์มาอีก
ใช่ ดี
รถเราอายุได้เยอะ
ครับเจอกันใหม่ คลิปนี้ก็ลาทุกท่านเท่านี้แล้วกันสวัสดีครับผม
รถรุ่นใหม่ๆอ่ะพวกปี 2021ขึ้นมาเนี่ยใช้ได้ ความเร็วอ่ะเพราะว่า